เราเล่นหนังแค่3ให้วินยง
มาขับไปทำมาร์คส้ม
โอเคพี่
จ้ะ
ข้างหน้ากู มาเขียวขับไปทำมาร์คส้ม
บ้านนี้ขึ้นหลังคาได้ปะวะ
ขึ้นได้แต่โดนข้างหลังยิงตอนนี้มากราฟ
โดนมาร์คที่พี่ยิง
มัน
เน็ตเยอะจังวะ
ไม่ได้เอาไอเบียร์ปะ
อ่ะ
คัดไปเลยหนึ่งหนึ่ง
มาดิ
ไปใช่
ไว
เป็น VP กับ KLG KLG ตายสอง
ตรงเนี้ย VP
Watch out!
ขยับรถมา
เนินนั้นนี่อยู่ในวงนะ
เอา VS ยิงด้วย จะมาทิ่มเดียว
ไม่ทิ่มเนิน
ไม่ทิ่ม
ถ้ามันมาทิ่มตรงนั้นน่ะออกจากเนินนี้ไปปาระเบิดได้ปะหรือไม่ได้
อยู่ในนั้นสองตัวเลย
มีสองตัวนะตรงนั้น
โจ้มไปนอนในตรงนี้
อาจจะปาเน็ตได้ตรงนี้ที่เราให้
เออ
ที่ไม่เห็นขวานะเพราะว่าต้นไม้บัง
ขโมยก่อนลองปาเน็ตดู
ตัว อยู่แถวเนินอ่ะอยู่กับพี่เลย ตอนซ้ายไอ้วงเรา
เจ็บ
มีซาเวียด้วยตรงนั้น
ให้บินถอยมาปะหรือว่าไม่ต้อง
ถอยมา มันห่างเราเล่นปิดจากหลังเดียว ตรงพี่เสี่ยงโดนทิ่มมาดิพี่โค้ชตอนนี้
เฮ้ย
ไม่วงมันเล็กแล้วนะ
เออรอ
ถ้างั้นให้พี่โจไปเติมอ่ะรอเลย รถพี่ออกไม่ได้นะ
ซาเวียตายสอง
เชี่ยไม่โดนได้ไงวะระเบิดแม่งอยู่ใกล้ๆเนี่ย
แล้วขับมา
ไปหาพี่โค้ดดีกว่าไป
ทิม เฮ้ย
ทิมไหม
เฮ้ย
สัตว์เอ้ย
เติมไม่ทัน
เติมยาก
มานะ
หน้าเนิน
เข้าบ้านมาแล้ว
ชั้นหนึ่ง เอาดิเจ้าเดินมาดิ ขวาไปเลย ซ้ายหนึ่งเจ้ามาดิ
น็อก
โอ้ ตัวท้ายเราดัก
เจ็บมาก
หมด
มาดิ
พี่ไปชุบดิ
พลาดอีกแล้วเราไอ้เชี่ย
ไม่ทันเลย
บีเคเข้าบ้านเก่าแล้ว
ให้มันเล่นไปเลย
นี่แหละไม่ต้องห่วงเวอร์ชันนะเอาทีละทีหนึ่ง ทำใจช้าโดนทิ้ง
ไม่มาจากตรงไหนวะพี่โค้ดไอ้ตัวอยู่หลังผมมันกระโดดมาเหรอจากชั้นสอง
มันอยู่หลังแทงนี่เว้ย
อ๋อผมไม่รู้เลย ถ้าผมขับมาไม่ยิง
มันร้อง
หาคิวก่อน
อย่างน้อยเราก็รู้ว่าบ้านหลัง
89ตาย
คิวตามสบายหนุ่ม ไม่มีใครทิ่มนะโอ้
เฮ้ย BK ยังไม่มา BK ยังเล่นมาชั้นเดียวอยู่ ฝั่งขอบวง เฮียวอเฮียหมดข้างบน
18 คน ข้างบนกราฟฟ้าเป็นวอร์ดัตปะ
เออ
วอร์ดัต
พอแล้ว
กับ VPE นะ
วอร์ดัต VP โอเควงเรา
วงเรานะ ฝั่งบนโฟกัสฝั่งนี้เลย
เดี๋ยว
ใครมียาน้ำเยอะบ้างโจ้มียาน้ำเยอะ
ฝั่งนี้ก็มา
ในศพมีวะศพจะเต็มเลยชั้นหนึ่งอ่ะ
ไหม ไม่มีไม่มี
อันหนึ่ง แง่หนึ่ง วอต้องการกราฟส้มจากวอร์ดัตนะไม่งั้นคิดเนินเลยเขาจะเล่นยาก
กันครับส้ม
อะไรกันไปก่อน
หา option ก่อน
ตอนวัดระวัง ตัวล็อกได้
เฮ้ยมีรถมันชิดเนิน ไม่ปะ
BK มั้ง
ข้างหลังมา
เหมือนเขาไปติ้มบ้านนี้ จะน็อกคนหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง อีต้า
ด้านหลังเดียวมา
เน็ตได้ปะเห็นปะเห็นไหม
ไปมีรถมา จะทิ่มเนิน
ทิมเนินไปแล้ว
เห็นละ
เนี่ยเดี๋ยวพี่บอกเนี่ยได้
น็อก
น้องอีก
สอง มาแค่สองมาแค่สองที่เหลืออยู่
ใช่ใช่มาด้วย เน็ตตุ่มแล้วสวย
ซ้ำ
พอแล้วเก็บไว้บ้าง
ได้
ระวังบ้านนี้นะระวังบ้านนี้
หลังเรามาชิดหมดแล้วนะ บ้านนี้มาแล้วนะ บ้านมาส้ม ทำบ้านเล็กบ้านใหญ่เลยนะ
พี่เขาออกปิดมากับผมดิ
มีคันโน้นนี่
ขวา
ไปปิดก่อนได้ดิ
ขวาได้ ได้ พี่ตอน
ผมง้างเน็ต ที่หลังรถ
เนี่ยได้พวกเรานะ
เฮ้ย เหี้ยไฟใครวะเนี่ย
ไปหลังต้นไม้ต้นนึงตัวต่อยไหม
แป๊บนึง
ขึ้นซ้าย เจ็บ
ปั๊มยา
ที่หลังอีก
น็อกตัว
ต้องไหนน็อก
ตาย
ต้นไม้หลังต้นไม้ผมปาไฟ
พี่มา
ไปแล้ว ตายตายตาย
หมด
สวย
จับกระโปรงนั่นนะ
ทีนี้ฟังกูนะเดี๋ยวกูจะแจ้งตรงมาร์คส้มอ่ะเล็งเรา แล้วก็บ้านนี้ก็เล็งเรา
มาส้มมีสองนะ เห็นข้ามมา2 ถึง 3ตัวมาส้มอ่ะ
เข้ามากันจากบ้านได้ไหม
เดี๋ยวไป
กำลังเก็บออปชั่นอยู่
เติมอยู่พี่โจใจเย็น เพื่อไปการนอกบ้านนะสวยกว่า
เล่น2-2บ้าน2แล้วก็เนิน2เพราะว่าเนินเราจะเหยียบทิ้ง
เนินวะเนินเนี่ยเหรอ
เนินพี่เนี่ยสวยด้วย
เนินที่มึงไปเข้าวะดัดอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคได้ได้
มองดูดิเนินซ้ายเล่นสวยปะกันซ้ายได้อยู่มั้ง
ได้
ซ้ายเล่นไทย
ซ้ายได้อยู่
ตรงเบียร์เบียร์เล่นแล้ว
เบียร์เล่นได้อยู่
โอเคทีนี้เราสวยนะโฟกัสอะ เราวงเปลี่ยนเลย
โฟกัส final position เปลี่ยนตัว
บ้านนี้สี่นะไม่สี่ก็สาม
รอดูวง เรา
วงเรา
โอเควงเราเดี๋ยวบ้านทีนี้เราโฟกัสบ้านนี้นะ เนี่ยแล้วก็ให้เบียร์ดู
บ้านมักส้มก็ต้องมาพี่โจ
เบียร์ดูไอ้ปอบ้านมักส้มอ่ะเพราะว่าฝั่ง
จะออกแล้ว บ้านมักส้มเตรียมจะออกเดี๋ยวมันต้องเซตสโมกมาทำ
เล่นมักไอ้บ้านมักส้มอ่ะยังอยู่ในวงอยู่แถวๆนั้นอ่ะแต่บ้านเนี้ยต้องทิมแน่นอนเนี่ย
มันอยู่เนินอะ
วินถอยมาก็ได้นะโทนี่
เราไม่รับหมดนะครับทีละตี อยู่บ้านนี้ตัวหนึ่งนะแล้วก็บ้านนี้ตัวนึง
แต่กู ให้มันระแวงไว้ก่อนว่ามีกู ไปจุด
กลับมารวมเพื่อนเลย
เซนสโมกจะได้ผมนะ
ใช่ใช่ใช่จะได้นะ
แต่ไปเล่นโทนี่
เดี๋ยวผมสโมกปิดซ้ายแล้วก็เดี๋ยวเล่นระเบิดเอา
น็อกหนึ่งนะ
มันน็อกไปหนึ่งนะ
เดี๋ยวนี่เข้าไปตรงนั้นอะ
เหมือนเดิมแล้วนะ
ซ้ายบวกกัน
น็อกอีกนะซ้าย
คุณตี้นะตรงนั้นนะ
เนี่ยดักแล้ว
เบียร์ถอยไปเล่นกับเพื่อน
ไม่ไปยิงฟรีแป๊บนึง โอ้ยเจ็บสอง ซ้ายสาม
ถอยไปเล่นกับเพื่อน
เฮ้ยมึง
ถอย
มาละ
ขวาสุดโดดกลับ
ไม่ต้องเล่นโซนนี้ให้เพื่อนเล่นไปเลยพี่โจ
ผมเนี่ยไล่พื้นที่อีกลูกหนึ่ง
ตาสบายน้อง
สวยน้องนึงกูซ้ำไม่ได้เพื่อน ปิด
ไม่ต้องรีบลึกนะ
ตายที่ไหน
น็อก
เราลึกไปนะระวังซ้ายมา
หมดเลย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 ตายหมดเลย
โอเคเดี๋ยวมากันซ้าย
โอเค เหลือแค่9 คน
ได้ลายเบียร์บ้านมีสามนะบ้านมักส้มอ่ะ
โอเคโอเค
เหลือ5นะตอนเนี้ย2-2เอ้ยเหลือพีเคกับวัดพีพี
พี่โมมาแล้วจะเล่นเนิน
ขวาน็อกหนึ่ง
สวย
น็อกสอง พี่โคเอาขวา
เหลือ2 ตัวปะ
ตัวเจ็บมากซ้ายอ่ะ เดี๋ยวอ้อมซ้ายอยู่
ผมเล่นขวาให้
ที่เนี่ยได้
หลังกำแพงพี่โค
ซ้ายหน้าเบียร์ตัวนึง
น็อกไปน็อกไป
ตัวนี้
ในบ้านหมดเชี่ยเก็บสี่วัตตาฟากบร
หมด
โอ้จี
กูโถมออปชั่นไปงั้นหมดเลยเฮีย
ใช่ป่ะเออผมเก็บ VPE 4เลยป่ะเออ4เลย ตอนนี้มี3เพิ่มมา4เป็น7